สบายด
สบายดีีพ่อแม่พี่น้อ
พ่อแม่พี่น้อง
ง
Okay.
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวคือเก่าคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือความแซ่บ
เก่า พี่น้องกินข้าวกินน้ำน้ำแม่น้องซีกับน้องบัวเด้อแกงหน่อไม้
นี่พี่น้องมื้อนี้เรามีเมนูนำเสนอแกงหน่อไม้เด้อพ่อแม่พี่น้องแกงหน่อไม้ฮ้อนๆใส่ถาดเลยพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้ใส่ถ้วยพี่น้องใส่ถาด ตำซั่วก็ใส่ถาด
แกงหน่อไม้ก็ใส่ถาดเพราะว่าถาดนะมันกินง่ายเนาะ
แม่นพี่น้องเลยแต่มันก็เย็นไวพร้อม
กินง่าย ก่อนที่ไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่
กินข้าวพี่น้องคนละติ๊บเลย
กินข้าวคนละติ๊บ ติ๊บนี่เฮากินไปแล้วเนาะเช้านี่
ไผดีไผอยู่
มาจวดกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตุ้ยโลดพี่น้องใส่เห็ดขาวพี่น้องเห็ดค้อนม่วง
มา เฮ็ดค้อนม่วงเลยเด้อนี่
กับเห็ดอัน
เฮ็ดนางลม นางลมหลวง ผักเฮาก็หลายโพดโพ
มันคือไหม้เนาะ โคตรอร่อยเลย
แซ่บคักแซ่บแน่ มีผักบงมีหมากหรือไม่มีกัน นี่พี่น้อง กันบัว ผักก้านกอง เคยเห็นบ่ เคยกินบ่เนาะ แถวบ้านเฮาสิฮู้ดี ของฝากจากโคราชผู้ได้นี่พี่น้อง
ยังบ่เบิดพี่น้องเก็บอย่างดี
นี่
กินผักอะไรเนาะน้ำหนักลดลงมา2 โลแล้ว <laughs> แซ่บ
เราคุณพักก่อนกล่อง
หอมขนาดเลย อเม็ดว่าหวานเต็มเลยเต็มเลย
เอาในมันมาพร้อม มีเห็ดพร้อม เห็ดขาว เอามือเลยเนาะ กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยคือเก่า
หิวข้าวพี่นะ
หอมเลยผักกันกล่อง มีใบบัวบก แกงใส่มังบวบ ผักกระแยงเฮา
บ่ได้ใส่ผักคะพี่น้อง ใส่ผักกะแยงผักกะแยงแล้วก็สิบ่ใส่ผักคะ หน้าก็สีงามๆจักหน่อยพี่น้อง ไปค้นดินมา เดี๋ยวเมื่อได้โอกาสดีสิรีวิวให้เบิ่งผลงาน
รีวิวงานเนาะ ข้างบ้านเขาเจ้า มีเสียงกันเนาะ
ต่อเติมคือกันพี่น้องผมต่อเติมฝัน ของเราเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว สดหน้าผักผัก น้ำยานางเหรอขนาดเลย เคยใส่เบิดเลยยานาง
บ่
บ่หลายเอาใดดอกเด็ดออกมีแต่เครือมัน เก็บไปแล้วบ่เคิงบ่ได้ เหี่ยว
นี่พ่อแม่พี่น้อง งาบเลยเนาะ
อุ้ยอะไรคืองาบ
งาบ
มุม
มุม มุมงาบ
โอ้ยสิกินหรอบ่ นั่นหรอบ่ อันนี้เป็นกระพางมาให้พี่น้อง กินไปเบิดแหละ สองถอน เบิ่งสิคักส่ำใด
เป็นอะไร
ไปเห็นแดดพี่น้อง
มันนี้ก็แดดเนาะ
ดีใจว่าซั่นเกือบแทบจะเบิดเดือนเลยพี่น้อง เนาะ
ฝนตกบามือ
เลื่อนติดนั่นแม่น 5 มื้อเต็มพี่น้อง
เออหัว หยงหัวหยอง กินไปนำแย่งคิงไปนำ
แย่งเลย
เผื่อพี่มีหยังอะนะบ่ เด้อ ยังสิขากปานนี้เนาะ แต่ว่ากินอยู่ทงหน้าเห็นขากกว่านี้
อยากกินแกงมาไหลครับ กินมาบุ
บอก อยากให้เศร้าโควิดไว้เนาะ
20,000 เครื่องกระสอบกัน เป็นแกงใส่กระดูกกระดูก
กระดูกกับพระเจ้าพันโมเมนตาโล
ไปหมักแกงหน่อไม้แบบโดดเดี่ยวโลด
แกงหน่อไม้นี่กินอยู่เช้ากับบอก ได้วิวบรรยากาศอยู่แถวเที่ยงหน้าเนาะ ว่ากินอยู่นี่แซ่บแล้ว กินอยู่เที่ยงหน้าคักกว่าเก่า
เลี้ยงกล้วยเนาะ
เฮ็ดก็ค่ะขนาดเนาะ อยากได้แกงใส่เห็ดปวกได้อีก ว่าไปเรื่อยๆเนาะ
เห็ดปวกใส่ค่ะ
เห็ดปวกแล้วเพราะว่าเห็ดก่อยละ
ได้เบิดเห็ดนี่
เห็ดก่อยแล้วว่าเห็ดบด มันลายมันใส่แนวใดก็แซ่บ พี่หล่อ
แกงใส่แมงไม้แซ่บแต่กินหรอกแมงไม้เนาะ
เด้ออันน่ะ ที่หล่อตั๊กแตนเนาะ
อืม ที่หล่อแมงมัน ตั๊กแตน
แมงมัน
นี่อยู่นี่
สิเบิดแหละ จับน้ำมันก่อน
ลูกโดดบ่ธรรมดาเนาะ เอามาพริก เอามาพริกขี้หนูเลย
กินบ่ได้ค่ะ ยุง ฝนตกยุง
แต่เหื่อแตกอีกเนาะ
กินเหื่อแตกก็ได้เนาะ
มันหอม
เปิดน้ำมัน กินบักแข้งบอก ผักนี่คุยโลด มันจั่งเข้าเนื้อเข้าหนังแซ่บ